เฮ้ยเปลี่ยนผมได้ทุกคนข้างหลังมีรอยต่อรอยต่อเหมือนรอยเย็บหนังหัวฉันเลยอะ
โอ
โอชิ
ชิมีทอยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มีไท ย
subscribe พวกเราด้วยนะคะ ให้ไปถึง1 ล้าน subscribe ในปีนี้เลยไป
3 2 1โอ้โหพี่คุ้งเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Ochymy Toys สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราก็มากับของเล่นสุดฮิตฮอตอีกแล้วนั่นก็คือ
Angel High
นางฟ้าที่สูง แกเฮ้ย
ใครอ่ะพี่
แกเป็นใครอ่ะ
พี่เอาใครมาด้วย
นั่นดิ
ผมเป็นลูกหลานโอปาชีครับชื่อโอปาชีจูเนียร์ มันคืออะไรไม่รู้ทุกคนแต่ที่แน่ว่า มันฮิตมากเมื่อหลายเดือนที่แล้วเราเพิ่งค้นเจอแล้ว
ทำไมกล่องมันดูแบบกล่องลังอ่ะ
Angel Baby Baby Angel
มันเขียนว่าซูรุ
Angel Angel
Angel High นะทุกคน
Baby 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 Angel
ไม่เป็นไร
จะดูดิมันไม่ต้องส่งอะไรแล้วมันเห็นตัวไปแล้ว
Oh my god มันจะสุ่มอะไรอีกเนี่ยทำไมอ่ะหลายๆครั้งที่เขาสุ่มอะไรก็ตามทุกคนแพ็กเกจมันจะมาแบบโปร่งแสงโปร่งใส
แต่ว่ากล่องเขาดูสวยอยู่นะทุกคนดูดิมันมีปีกให้ด้วยให้ทุกคนมันเขียนไว้ว่า10 Surprise Inside เนี่ย
อ๋อ สุ่มจากข้างในนะทุกคนมาสุ่มอ
มี
c เซสซอรี่กันว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะคะ
10 ชิ้นนะว่ามีการสุ่มมา10ชิ้นแล้วก็มีสุ่มปีกด้วยนะลองเลยไหม
เอาเลยไหมอ่ะ
เอาเด็
ตุ๊ดเด็ก เหมือนเหล็ก
ทุกคนจะมาจะบูลลี่ผมว่าเป็น
ไม่ได้บูลลี่ไม่มัน
ตุ๊ด เด็ก
น่ารักอ่ะทุกคนเหมือนตุ๊ดเด็ก
แหม น่ารักเลยนะ
น่ารั
ตอนแรกด่าอยู่ว่าอย่าไปตัด
ก
โอเค
ว้าว น่ารักมากเลยทุกคน
เปิดเลยสุ่มตัวแรก ได้เด็กตัวไหนผมว่าจะเป็นเด็กผม ชมพู ผิวออกน้ำผึ้งนิดนึงแน่ๆเลยนะ อ้าว ทำไมอีเด็กนี้ไม่ออกมา
นี่ทุกคนของที่เขาสุ่มนะคะนี่เลยนี่เขาใส่ซองมาให้นะคะแล้วก็มีอันนี้ด้วยสีส้มๆบีบได้
อะไรอะสลามอีกแล้วเหรอ
เขาเขียนว่ามันคือ cloud นะทุกคน surprise cloud อันนี้อะไร น้องเปลี่ยนสีได้นี่
ใช่เหรอ
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าปีกอันนี้มันคือ กิ๊บติดผม
เน่ได้แล้วตัวสีชมพู ผมชมพูแล้วก็ตัวสีน้ำผึ้งแล้วก็ข้างหลังอีกแล้วเฮ้ยมันคุ้นๆว่าทุกคนเหมือนเคยเล่นมาก่อนที่แบบกางเกงมันปิดได้ไม่สนิทอ่ะไอ้มันไอของเดียวกับไอ้ยี่ห้อ LOL Surprise เปล่าวะเฮ้ยมันจับถอดเสื้อได้นะเสื้อมันนิ่มหมดเลยวะทุกคนมันเป็นแบบพลาสติกแบบนุ่มๆยืดๆได้เฮ้ยนี่ไงทุกคนถอดได้
เนี่ยแกชอบเล่นของเล่นแบบนี้ไงพ่อถึงไม่ซื้อของเล่นให้ โอ้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเขาซื้อให้เอง
มันไม่ดอกชุดได้ทุกชุดเลยว่ะ
เอาอย่างเงี้ย
แต่ชุดข้างหลังจะเป็นแบบชุดเกราะทุกคนแบบ
อันนี้ของแท้ใช่ไหมคะ
ข้างหลังเป็นอย่างนี้ อะไรวันนี้อ่ะฉันจับมันแก้ผ้าแล้ว แล้วไงต่อ
มาลองสุ่มดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างเริ่มแรกนะคะอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเขาจะลองแกะว่าเราจะได้อะไรเป็นอ c เซสซอรี่ให้นางอึ๊บ เฮ้ย
ฮะ
มันคือ
เฮ้ยเปลี่ยนผมได้เหรอ
ผมทุกคน
เฮ้ยเปลี่ยนผมได้ทุกคนข้างหลังมีรอยต่อเนี่ยทุกคนรอยต่อเหมือนรอยเย็บหนังหัวฉันเลยอะ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้เป็นแบบนั้นมันเป็นกิ๊บหนีบนะทุกคนไว้หนีบผมข้างๆอย่างนี้ นี่ถามจริงของแท้ปะ
ไม่รู้ดิ
ทุกคนให้ดูไหมผมที่เขาให้มากับผมของน้องนั้น
มัน
มันสมดุลกันเหรอวะ
หรือเขาไม่ได้ติดตรงนี้วะหนึ่งมันเป็นกิ๊บหรอเนี่ยคือกิ๊บหรอ
นี่แกดู
จริงๆมันติดตรงนี้หรือเปล่า
แกดูมันติดอย่างนี้
เนี่ย
ไม่ได้พี่
ไม่ใช่หรอ
ท้าย
หรือว่าที่เคยบอกที่พ่อไม่ยอมซื้อของเล่นที่ฉันเล่นวะ เออว่ะเขาเขียนว่าเป็นกิ๊บอ่ะทุกคนแต่ไม่ต้องโดนน้ำเย็นนะทีมงานเอาน้ำมาเร็ว
ไม่หวีรูปดาวนะคะทุกคน นี่นะคะแล้วก็เอาหวีนะคะจุ่มไปกับน้ำเย็นเลย ความจริงว่าเป็นกิ๊บติดใส่ผมที่โคตรแย่ทุกคนดูหัวดิ
ใช่ เหมือนเอาก้อนปูนมาโปะหัว
ดูมันไม่มีความ balance เลยทุกคนของปลอมเปล่าไม่รู้นะคะทุกคน
ปลอมชัวร์
ก็ รูดเลย
โอ้โห
ได้แค่นี้นะ ฮะ
เฮ้ยเปลี่ยนสี
เปลี่ยนแล้วแต่ว่ามันติดบนหัวไม่ได้
นี่ทุกคนกลายเป็นสี พีชแต่มันติดได้ไม่ได้เลย
ติดแล้วมันไม่สวยอ่ะ
แล้วขนาดเปลี่ยนสีมาสีก็ยังไม่เหมือนเดิมไม่เห็นเหมือนสีผมมันเลยวะมันจะเหมือนกันปะ
ไม่มันเป็นไฮไลท์ อ๋อ ทุกคนนี่น้องเขามีหมวกมาให้นะคะอยู่ใน accessory ของเขาน่าจะมาปิดรอยต่อปะ ใช่ไหมพี่เขาว่าใช่
เออว่ะ
แต่มันก็ดูแปลกอยู่ดีนี่จะเป็น Angel High ได้จะต้องมี Wing
KFC เหรอวิงแซบ
ปีกค่ะ
กี่บาทนะเอาหนึ่ง 590
ลูกเลย
900
90นะพี่10 บาท1,000
ก็ 1,000อะทุกคนของปลอมแน่เลยของจริงวะทำไมมันแบบไม่
1,000
balance เลยอะ
มันใส่ปีกไงวะมันไม่มีรูให้ใส่ปีกอะมันไม่มีช่องให้ใส่ปีกอะของปลอมมะเนี่ย โอ้โหหนังหัวเขียนไว้ชัดเจนมากเลยทุกคนดูนี่เขียนไว้ชัดเจนว่าไชน่า
น้องอาจจะเป็นเด็กจีนก็ได้นะพี่
อ๋อ
ไอตรงเนี้ยไม่ใช่แท่งอิฐนะคะทุกคนเขาดีไซน์เห็นปะมันเป็นดีไซน์รูปเทปนะทุกคนเทปมีไฟฟ้ามีสายฟ้าฟาดลงไปนี่ให้ดูรูปจะได้เห็นชัดขึ้นเป็นแบบว่าธีมของน้องนะคะก็จะเป็นเด็กแบบคิดๆหน่อย
เฟี้ยวเฟี้ยว fierce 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 fierce
ใช่
ใส่เสื้อให้มันคืนก่อน
ทุกคนระหว่างนี้ทักกำลังใส่เสื้อนะคะเขามาเล่นนี้ดีกว่าเขาบอกมันคือสลามหนึบ
ไม่คือฉันหาที่ใส่ปีกมันยังไม่ได้เลยอ่ะ
สลามอยากเล่นแล้ว
เฮ้ยตัวที่เราได้มันชื่อตัวว่า Zesty Beast
นี่ทุกคนก้อนเมฆของเขาเป็นก้อนเมฆสีส้มนะคะทุกคนที่เราสุ่มมาได้ จริงๆมันมีหลายสีมากเลยนะคะในสีส้มมาอุ้ยมันนุ่มมาก feel มันดีมากเลยอะ ยืดๆอะเขาแพ้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ไม่มีวิธีใส่อะเขาว่าไอ้ปีกเนี่ย ถอดมาได้ใส่หัวแก แล้วใส่ออกไงวะ
นี่ แกต้องลองยืดนี่ โอ้โห
ไม่เอาอะ แย่ยากใช่ไหมแกส่งผมหมดแล้วเหรอไม่เหลือแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้ว
ถามจริงโอ้ย
แค่เนี้ย เราใส่เสื้อให้มันคืนไม่ได้อะทับแก้วออกมาได้ไงวะ
โอ้ย เอาชุดกลับเข้ามาก่อนกางเกงเสมอปิ
ชอบ
นี่ทุกคนเขาใส่ตุ้มหูได้ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตุ้มหูใส่สร้อยก่อนใส่สร้อย เด็กแรปโย่ว่ะแรปโย่ แหวนใส่ไหนข้อเท้าเรียบร้อย ทุกคนคือผมไม่รู้นะว่านี่มันของแท้หรือของปลอมถ้าเกิดมันเป็นของแท้มันคือของแท้ที่ห่วยมากสำหรับผมเลย
สำหรับเขานะทุกคนเขารู้สึกว่ามันเล่นยากแล้วมันก็ดูไม่สมส่วนแถมอะไรมันดูประกอบยากไปหมดเลยค่ะ
ใช่มันดู หลุดง่ายหมดเลยทุกอย่างมันแบบมันไม่มีความอำนวยสะดวกในการให้คนเขาเล่นอ่ะทุกคนสำหรับผมอ่ะ
มันดูไม่ตรงล็อกมันดูไม่ได้สร้างมาเพื่อติดกันอ่ะ
ใช่ใช่หรือว่าของเราของปลอมวะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันทุกคน
นี่ซื้อมา990นะคนก็
น่าจะของแท้เหอะ
นั่นน่ะดิแต่มันกระจอกจังอ่ะ ใส่ปีกกลับด้านแล้วมัน พอได้ยืนได้ปะ ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกเฮ้ยจะยืนได้แล้วใส่หมวกใส่หมวก
แองเจิลอยู่บนก้อนเมฆ นี่แหละตัวตนที่แท้จริงที่แกหามานาน ทุกคนคะวันนี้ก็เป็นการเล่นเกมที่โคตรง่วงขอโทษด้วย
ทุกคนคือผมรู้สึกว่า
เพราะเราพยายามเล่นกับมันแล้วแต่มันไม่ได้จริง
ใช่ คิดว่าน่าจะของปลอมมาแหละโดนหลอกอีกแล้วเนี่ยแต่ถ้าของแท้จริงๆคือผมว่านะไม่แนะนำให้ซื้อเลยอ่ะมันดูไม่สมส่วนนะมันดูไม่ค่อยสนุกด้วย
เหนื่อยอ่ะ
ก็แต่ก็แล้วแต่คนนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะสำหรับผมรู้สึกว่าแบบมันไม่สนุกในการจะเล่นจุดเนี้ยมันแบบ
มันติดยากเกินไป
ใช่แล้วของก็แบบว่าดูแบบไม่ได้ สามารถเล่นได้นานหรือเก็บได้นานขนาดนั้นนะ
แค่แกะออกมายังแกะยากเลยทุกคน
เออใช่
อะไรก็ติดดูไม่แข็งแรงไปหมดเลยนะคะเนี่ยดูดิอะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยนะคน Angel High Surprise Motherfucker ใครจะเล่นก็ลองดูทุกคน ก็กล่องเขาก็แพ็กเกจก็จริงๆก็ดูแอบน่ารักนิดนึงนะแต่แบบสำหรับผมนะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลย แถม ตุ๊กตามันก็บอกว่าแบบ
กับการหงุดหงิดในการเล่นแล้ว
ใช่ไม่มีตัว rare เลยมันแบบตัวธรรมดาหมดเลยนะถ้าดูแบบมันก็เหมือนกันหมดแค่สุ่มสนุกมีดีก็แค่นี้แหละ ไอ้สลามเนี่ยปะ
ใช่มันนิ่มมากเลยอะ
โอเคครับทุกคนก็ใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะครับ กับช่อง Ochymy Toys นะทุกคน
นุ่มอ่ะ นุ่ม กลิ่นเหมือนกาวเลย
วันนี้ไปละเจอกัน บ๊ายบาย
นุ่มดู
กินเหมือนกินตูดเก็บเป้เลยเนี่ย
เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหู จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรอยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์ไปเลย คอมเมนต์ไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
1 ล้าน subscribe 1 ล้าน subscribe 1 ล้าน subscribe